โอ้แค่นี้
In their tongue is Dovahkiin,
เองเหรอ โอเคแค่นี้มึงเอาไปเลย
Dragonborn.
ชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้โห ลมไม่ไปเลยเอาเหี้ยยิงตรงนี้ก็ไม่โดนอีกไอ้ลูกซองจริงวะ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาวและทั่วโลกทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BTO TV ที่อยู่ในเกม Battlefield 4 นะครับโหมดเนื้อเรื่องซึ่งวันนี้นี่นะเราจะเล่นโหมดเนื้อเรื่องโหมดยากสุดนะครับ เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลย โหมดยากสุด
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมมันมาแล้ว เริ่มต้นมาได้เสียงเพลงเลยฮะ โอ้เสียงเพลงเพราะจัง คือช่องผมเนี่ยไม่เน้นแปลแต่เน้นมันนะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะดูแบบช่องที่แปลมันๆเนี่ยแนะนำให้ไปดูช่องพี่เบลิเฟอร์ได้เลยแต่ถ้าใครอยากดูช่องที่แบบว่าไม่เน้นแปลแต่เน้นมันไร้สาระปัญญาอ่อนดูแล้วไม่ได้สาระอะไรเลยมาดูช่องผมนะครับรับรองว่าตลก และก็ไม่ได้สาระอะไรด้วย อ้าวอยู่ในรถว่ะ เริ่มต้นมาก็อยู่ในรถเลยฮะ
Recker, you conscious?
โอ้พี่ดำครับพี่
Get back in the game, man. Stay with me.
ดำ
Nice play, Recker. That's some of the finest driving I've ever seen.
และเราอยู่ ตรงนี้แต่ตอนไหนโอ้
Right there until the end.
มึงเป็นอะไรวะนะ
Hit the light pack.
ดูเหมือนว่าเราอยู่ในรถครับ
Oh, shit.
เหมือนกระจกจะแตกนั่นน่ะ
That did, Sergeant. Irish,
โอ้
the worst thing we can do in a situation like this is panic.
จะออกยัง ไงอะเนี่ย คือแปลไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่
That, man, you scared the crap out of me.
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าภาษา อังกฤษผมเนี่ยแก่
Pack, help me move this seat, man.
มาก
We're still sinking.
ผมจะแปลบางตัวเท่านั้นถ้าบางตัวพอแปลออกกูแปลนะบางตัวแปลไม่ออกผมก็ไม่แปลนะครับ เอาพี่ทุบเบาะทำไมพี่เชี่ย
This wasn't how it's supposed to happen, Irish.
กระจกจะแตกเว้ย
Recker,
แลกเกอร์
take my gun.
เอาปืนของท่านไป
The fuck you thinking, Dud?
โอ้โหพี่ดำด่า fuck you ไม่หยุดเลย
But you survive, it's got to chew off its own leg.
เขาบอกให้เรายิงกระจกครับ
Fire!
เอาบอกให้ยิงตรงนี้เลยเอาพี่ดำบอกไม่ให้ยิง
Negative, don't do it! Now, Recker, shoot out the window!
เอาพี่ผอมเอาไม่ใช่พี่ขาวบอกให้
That's an order! Don't you fucking do it, Recker!
ยิงเอาพี่ดำบอกไม่ให้ยิง
Save yourself.
ยังไงเนี่ย
Get out of here.
เอายังไงดี
Get out of here!
โอเคนะกูยิง ดำเลยฮะ13 นาทีก่อนหน้านั้น อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด โอ้13 นาทีก่อนหน้านั้น น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนจะเกิดนั่นนะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนเลยมึงเป็นทหารแบบไหนวะไอ้เหี้ยไม่พกลูกปืนหรือแม็กก็แม็กสำรองติดตัวไว้เลยเนี่ย อาจจะพืชติดขัดกันนิดหน่อยนะ เพราะนี่เองก็เป็นคลิปแรกของผมเหมือนกันที่เอาเสียงตัวเองเข้าเนี่ย เหมือนว่าเราจะอยู่ในโรงเรียนร้างนะ โอ้โห ล้างได้ดีมาก สะอาดงามตา หินถล่มต่อหน้าเลย เข้า เย้ยเหี้ย โอ้โห มีนกบินออกมา กูก็น่าจะตกใจอีก โอเค ต้องเข้าไปเฮ้ย โอ้โห ปืนจ่อหน้ากูนะ
I almost shot you in the face.
ให้ตายเถอะเรเกอร์ ท่านเกือบยิงหัวนายแล้ว โอ้โห ไม่ อุ้ย
Ease up, Pac.
โอ้โห โอ้โห พี่ ขาว
Where the hell you been?
ไม่ยิงหน้ากู ก็บุญแล้วมันมึงปืนไม่ลั่นน่ะ
After the handoff went pear-shaped, I came straight here.
ก็ถือว่าดีสุดแล้วเว้ย
Russian. Spec Ops, one second they're there, the next they're not.
บางอย่างที่เขา พูดผมอาจจะแปลไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังออกนี่ไปใช้ Google หรือไม่ก็ไปดูช่องอื่นได้นะ
Take deep breaths, son. Got the intel? Yeah, got it.
เพราะว่าบางตัวกูก็แปลไม่ออกนะ
It's already daylight.
เพราะว่า บางคำมันก็เป็น
We gotta get to the extraction point.
ศัพท์ทหาร นะ
You got a 20 on Irish? I thought he was with you.
เหมือนว่า
Breaking radio silence.
แล้วก็ถามหาพี่ดำครับ
Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
ติดต่อหาพี่ดำ แล้วพี่ดำติดต่อกลับมาแล้ว เอาพี่ดำถูกไล่อยู่ โอ้โห จะทำอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ ตรงนี้มี กล่องปืนไม่เต็มเลยว่ะ โอ้ เอาอะไรนี่ เฮ้ย ที่บาเลส บาเลสครับ บาเลส โอ้ เขาไม่ มันเขาไม่ได้เรียกบาเลสนะครับ เขาเรียกบาเลส เอาอาก้าไป ด้วย
By the window, we gotta cover Irish.
M4 อยู่ไหนเนี่ย แล้วตรงไหน โอ้ เอาไงครับ พี่ดำมาแล้ว
Irish, watch out!
มีหมาวิ่งไล่ตามมาด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย พี่ดำยิงหมา พี่ดำต่อยหมา
Recker!
ไงต่อตอนเนี้ย โอ้นั่นไงครับ
Hostiles in the windows across!
มาแล้ว มันมาแล้ว อันกูเอามึงก่อนเลยกัน ไม่ไงเข้าหัว แม่นปะล่ะ ไม่โดน รอบนี้ไม่โดน รอบนี้แหละโดน เอาเหี้ย หมายความว่าไง เมื่อกี้มันโดนแล้วนะ
More incoming, see him?
หมายความว่าอะไร ว่าไง มาอีกแล้ว นี่อีกดอกเข้า เอาวืด นี่ไง
Two more on the left! Drop them!
อู้เกือบไม่โดน นี่เอาว่าว เอาว่าว ว่าว ว่าวทุกดอกเลยเหี้ย โอ้โห เพิ่งพูดไปออกมาว่ากูยิงอย่างแม่น ตอนนี้ว่าวทุกดอกเลย โอเค รอบนี้ไม่ว่าวแน่ เข้าหัว ไม่ไอ้เหี้ย รอบนี้กูไม่ว่าวแน่
Irish! Get up here!
โอเค เคลียร์แล้ว
Anything still moving? Got them all!
ขึ้นมาเลย
Clear!
ดูที่พี่มืดเรา โอ้ พี่มืดปีนขึ้นมาใต้อะไรปีนวะ
Okay, Irish?
โอ้โห พี่มืด มองไม่เห็นเลยมุมนี้
Safe, I safe.
ว่าไงครับพี่มืด พี่ขาว ที่ผมเรียกว่าพี่มืดกับพี่ขาวนี่ดูจากตัวเองนะ ดูตัวนะ
Tombstone, on the move.
นี่โหมดยากสุดนะ กูรู้สึกว่ามันไม่ยากเลยว่ะ
Tombstone actual.
เพียงแต่กูยิงวืดก็แค่
We got the package and stirred up the hornet's nest.
นั้นเอง
Moving towards extraction.
แต่กูสงสัยจังเลย เราอยู่ในโรงเรียนร้างที่อยู่กลางเมือง และมีรอยลูกปืนเต็มไปหมด ถ้ามีคนยิงกันอยู่ในนี้ ไม่มีใครรู้เลย เอ้ย
Take them out directly. Tag them and give the signal.
นั่น โอ้ เดี๋ยวกูจะใส่เอง เอ้ย มันบอกให้กด R1 อ่ะ อ๋อ กดก็คือล็อกเป้า โอ้โห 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 เพื่อนกูยิงไม่ตายเลย โอ้โห ยิงไม่โดนเลย มึงเป็น stormtrooper หรือไงวะ กูยิงเองก็ได้ โอ้โห ยิงไม่ตายเลย กระสุนอะไรวะ กระสุนยางเหรอวะ กูเห็นว่าโดนทุกนัดเลยนั่นน่ะ อุ้ย แล้วยังไงมาแล้ว อื้อ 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 ใส่หนึ่งได้ตัว เอาวิ่ง วิ่ง เอาดิแม็กหมด โอ้ reload ก่อน อยู่ตรงนั้นคิดว่ามึงจะรอดเลยเอาไม่โดนไม่โดนอีกโดนแต่เสาเอามันก็ยิงไม่โดนเอาไม่โดนอีก โดนแล้วโดนแล้วตายไหมวะ ไม่โดนอีก โอ้กว่าจะตาย โอเคไปต่อ โดดไป อุ้ยเสียงระเบิด ทำไมยังไม่หมดอีกเลย อุ้ยเยี่ยมาอย่างเยอะเลย วิ่งมาทำไมล่ะเอาลูกเกี้ยงไปแดก เดี๋ยวดูผลงาน อ้าวไม่มีใครตายทุกตัวเลยโอ้กูจะตาย โอ้โหไม่ตายเอาไปอีกลูก ลูกนี้ตายแน่ สวยกระเด้งไปเลย โอ้โห โอ้โหพวกมึงแทบไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยยิงโดนก็ยิงโดนอยู่นะแต่ไม่ตายกระสุนมึงทำจากอะไรวะน่ะ โอ้โหพวกนี้ต้องเป็นจุดกำเนิดเขา โอ้ครับท่านผู้ชมตรงนั้นมีของ กระโดดไปถึงไหมเนี่ย โอเค1 2 3ไป เฮ้ยถึงว่ะโอ้แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอามีด ใครมันทั้งมาปักไว้ตรงนี้ แล้วเจ้าของมีดไปไหนแล้ววะอาจจะเป็นศพไปแล้วก็ได้ พวกนี้อาจจะเป็นจุดกำเนิดของ Stormtrooper ก็ได้นะยิงแทบไม่โดนเลยทุกคนโอเคไหม กูต่างหากที่ต้องแบบว่าโอเคพวกมึงแทบไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย โอเคไปต่อครับ โอ้เราออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ ภาพก็สวยอยู่นะ เกมถือว่าเป็นเกมเก่าเนี่ยเกมเก่ามากเลยเนี่ยแต่ภาพก็สวยเอาเรื่องนะ เกมนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครอ้าว อะไร เอากล้องสแกน เอามาเพื่อ เอามาสแกนเหรอมั้ง เกมนี้ผมไม่เคยเห็นใครเล่นแบบว่าโหมดเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะส่วนมากจะเห็นเป็นโหมดออนไลน์น่ะ นั่นไงมาแล้ว โอ้ซูมเข้าซูมออกตัวนี้ นี่เดี๋ยวโชว์ความแม่นให้ดู เอาเหี้ยไปก่อนซะงั้นเอาตัวนี้เอามึงก็ได้นี่ไง เข้าหัว2ตัวแล้วตัวที่3เอาเหี้ยเดินเฉยๆดันยิงไม่โดน นี่ไง เอามึงเอาไม่โดน รอบนี้โดน เมื่อกี้แม่งเดินเฉยๆดันยิงไม่โดนโอ้โหลิ้นอาจจะพันกันหน่อยนะคนนี้ลิ้นอาจจะเป็นคลิปแรกไงแต่ที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปแรกว่าไงครับพี่ฮอ โอ้โหพี่ฮอมาช่วยในตอนที่เรายิงกันเสร็จแล้ว โอ้โหขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมโอ้โหชัดเจนเลย มึงจอดแบบนั้นกูเตรียมตัวไว้ก่อนละ กูว่าต้องมาเนี่ยนั่นไงมาจริงๆด้วย เต็มเต็มคนขับตายก่อนซะงั้นเอามีรถจิ๊บมาด้วย สวย ได้หมดฮ่าฮ่าเอาเน็ตปิงเหรอครับเน็ตปิงเหรอครับทำไมไม่ลงอ่ะ งั้นเอาไปกูขู่ปกติอ่ะ เน็ตปิงแล้วไม่ยอมลงจากรถ รถมึงเป็นของกูแล้วกูของรัสเซียด้วย รถมึงเป็นของกูแล้วจะไปสนเลยของประเทศอะไร จังหวะนี้เราต้องเปิดเพลงสาย888แล้วนะครับเพื่อความมันในชีวิตในการขับรถเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูในโหมดออนไลน์ว่าผมเคยเล่นอะไรมาบ้าง ผมเล่นอย่างนี้ไง โอ้ยอยากคนไม่โดน เอาเหี้ยติด ไปเก๋
In their tongue, he is Dovahkiin,
เป็น ไงมา โอ้โหกวาดให้ดู
Dragonborn.
โอ้โห ไปเลยโอ้ได้ของเลยรอบนี้ อย่างเรียนอ่ะ เล่นในโหมดออนไลน์แม่งยากกว่านี้นะเว้ยแต่โหมดออนไลน์กูได้รถแบบนี้ปุ๊บขับไปชนรถถังเลยนั่นไง ยิงมาเลยพี่โอ้ โห ที่มืดยิงยังไงวะน่ะโอ้ รถลอยได้โอ้โห รถจิ๊บหรือรถพี่ยอมเนี่ย โอ้โห รถทหารเนี่ย สุดจริงว่ะ ไม่ขับลอยไปลอยมาไม่อย่างเร็วโอ้ยโอ้ยแย่เสียหลักโอ้ย เอาติดงั้นกูลงแหละ เอ้ยไม่ตรงตัว เสร็จกู เหี้ยขับอย่างมันน่ะ ล็อกเป้าที่จริงไม่ได้มันไม่ช่วยเหี้ยอะไรหรอก เฮ้ย เอาฮอก็ยิงได้เหรออุ้ยเหี้ยไล่หลังเลยใครบอกให้มึงยิงแต่พวกเดียวกันล่ะ ยังมากันอีกเหรอพวกมึงยังไม่หมดอีกเหรอแบบนี้มันเยอะเกินไปเนี่ยฮอกูยิงไม่โดนเลย นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โอ้ หนึ่งตัวหนึ่งตัวที่สองเปล่าไม่เอาไปเลย ไม่ได้หนึ่งตัวยิงไปได้หนึ่งตัวคุ้มไหมเนี่ย สองตัว ขออีกนัดอีกหนึ่งตัวไหมไม่โดนอ่ะ โอเคฮอมึงยิงหน่อยดิโชว์ผลงานหน่อยฮอ สวย ปืนบิลิกันแค่สับปาดมั่วเดี๋ยวก็โดนอุ้ย เหี้ยใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มาให้เป็นเหยื่อให้กูหน่อยดิอ้าวเหี้ยเครื่องบินแม่งลัดเกาะไปแล้วโอ้โหเก็บเรียบเลยว่ะ โอเคนั่นไปเลยขอบคุณนะครับพี่ฮอแม่ง MVP ของเกมนี่เลยอ่ะ อ้าวนี่เหลือหนึ่งตัวผมขอแทงหน่อยครับขอแทงหน่อย อย่ายื้อเลย เสียบคอ ใครยิงกูวะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้นั่นไงอ่ะพี่ฮอยิงหน่อยโชว์ความแม่นให้โลกดู มึงยิงตรงไหนวะ ยิงตรงไหนโอ้นั่นมันยิงตรงนั้น ยิงให้โน้ตหน่อยมึงยิงเหี้ยอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้โหพี่ฮอกูไม่หมดประโยชน์เลย ยิงก็ได้เอาไม่โดนอีกว้าวโอ้โห โอเคอย่าไปใส่ใจมันเลยช่างหัวมัน <laughs> ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนทุกตัวเลยฮอกูก็ไม่โดน กูยิงเขาก็ยังไม่โดนอีก เปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนบาเลสไปเป็นปืนลูกซองดีกว่า มีลูกซอง เอาตัวนี้แล้วกัน นี่ลูกซองเคยเห็นแล้วอุ้ยนี่ดีไอ้เหี้ย โอ้ตรงนั้นไงลงมาเลยได้หนึ่งตัว สองตัว สวยยังมีอีกเว้ยอู้ โอ้โหเหี้ยอลังการเกินนี่เกมเก่าจริงปะเนี่ย ภาพมันก็สวยเอาเรื่องอยู่นะโอ้โอ้โอ้นั่นไงนั่นไงเหี้ยหุ่นแบบนี้กูมองใครไม่เห็นเลย ยิงมาจากไหนวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โหมาเสริมอีกแล้ว ให้กูยิงตรงนี้หมดก่อนก็ได้โอ้เหี้ยวืดอีกโอ้โหนี่กูถือปืนเลยเนี่ย ลูกซองอยู่ตรงนี้ยิงไม่โดน โคตรเหลือเชื่อ ตายวะ อึดจะอึดไปไหนโอ้นั่นไง โอ้โหลูกเกี้ยงคว้างมาคว้างกลับไม่โกง เดี๋ยวแล้วของงานอ้าว เอาเหี้ยเกมบั๊ก เกมบั๊กไประเบิดตกหลุมไปแล้ว โอ้โห ยิงยากที่เป่งเลย โอ้ตรงนั้นเนี่ยกูเก็บเรียบกูเก็บเรียบเก็บเรียบหมดไอ้เหี้ยนั่นเอาศพดีกว่า เก็บเรียบโอ้โหนี่ก็ยืนยิงฟรีเลยโอ้มาอีกแล้วเหรอโอเคเอาไปเลยเนี่ยของฟรี เอาไม่โดน ลูกนี้กูโดนแน่หมดเกลี้ยงมัวแต่ลีลา อ่ะพวกมึงกูให้เป็นของแถม เอาไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายวะ มึงก็ต้องโดน จะไปไหน ไอ้เหี้ยนั่นมึงก็ต้องโดนเหมือนกัน เฮ้อปืนระเบิดกูไม่มีประโยชน์จริงๆเลยเว้ยมีประโยชน์กว่าเพื่อนกูอีก ยิงยังไงไม่ให้โดน ฮะ โอ้อะไรวะ โอ้ตรงนั้นยังเหลืออีกหนึ่ง หมดแล้วมั้งโอ้ตรงนั้นไง มีกองกำลังมาเสริมอีกเหรอ นั่นไงวิ่งออกมาทำไมล่ะไอ้ควาย ตรงนี้ไม่มีมุมยิง เราจะยิงยังไงเนี่ยโอ้ตรงนั้นมีหนึ่งตัว ยิงไม่โดนโอ้โหโอ้โหไม่โดนเลยกู โอ้ ยิงยังไงไม่ให้โดน เอาปืนนี่แหละไม่ต้องเล็ง สวย ปืนระเบิดไม่มีประโยชน์จริงเว้ยไม่ต้องเล็งเก็บเรียบโอเคกูคิดอะไรดีๆออกแล้ว คุณผู้ชมผมมีคอนเทนต์ทำแล้ว
A few moments later.
C4 จะสละชีวิตตัวเองในฐานะทหารญี่ปุ่นนี่แหละทั้งที่กูเป็นทหารอเมริกา <laughs> โอเคพร้อมแล้วไป เฮ้ย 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 โอเคแค่นี้เอง โอเคแค่นี้มึงเอาไปเลย ชุดใจไฟกระพริบโอ้โห หัวไปเลยเอาเหี้ยยิงตรงนี้ก็ไม่โดนอีกลูกซองจริงไหม โอ้โหยิงตรงเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมกูยิงไม่โดนสักนัดเลยอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่กูตาเหล่มัน โอ้ โรงงานเหรอ ภาพก็สวยอยู่นะแต่เป้าหมายแล้วชี้ไปข้างบนน่ะ ภาพก็สวยอยู่นะถือว่าเป็นเกมเก่ามากเลยนะครับ Battlefield 4 เนี่ย ก็เก่าอยู่นะแต่โหมดออนไลน์ไม่คนเล่นอย่างเต็มเลย และให้เราไปไหน อ๋อขึ้นลิฟต์ โอ้โห ดูจากลิฟต์แล้วไม่น่าจะใช้การได้ว่ะ เอาเข้ามาสิ มา รอใครอ๋อรอพี่ขาว พี่ขาววิ่งมาอย่าง ช้า เลย
This shit is the best way up.
It's the fastest.
โอเคมาแล้ว
No time to explore any options.
โอ้โหต้องรอเพื่อนมาครบ
Wait till you see the terrace view.
ด้วยนะประเด็น
Oh, I expect to be blown away.
คุยอะไรกันนี่ผมแปลไม่ค่อยจะออกนะครับ
Shut up. Eyes peeled.
ถ้าใครอยากแปลไปใช้ Google มาเองเลย โอเคขึ้นลิฟต์ไปแล้ว โอ้วิวก็สวยอยู่นะ
Hello there.
ตึกเอ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหมาเป็นลำเลย กูยิงไม่เข้าด้วยยิงไม่เข้าฮอมึงมีเกาะเลยเอานี่ไปเลยไอ้นี่ก็ไม่เข้าอีกโอ้ย โอ้โหเหี้ยอลังการอยู่นะฉากเนี่ย cutscene เนี่ยโอเควิ่งดีเออยู่ทำไมล่ะ มึงอยู่ทำไมล่ะวิ่งดีเอ กระโดด
Motherfucker's gonna tear this place down.
โอ้โหรอบนี้มึงเสร็จกูละ นี่ไงเหี้ยโอ้โหอ้าว
I think this is the top floor.
หัวมึงทำจากอะไรวะ โอ้โหมันหันมาแล้ว กูไปแหละไม่อยู่แหละ มันไม่ยิงเว้ย คนขับไม่ยิงโอ้โหกูมันยิงเลย โอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยนี่กะเอาให้ตายเลยเหรอ โอเค ขอนัดนี้ก็ไม่เป็นไรอีกโอ้โหมันหันมาแล้วโอ้โหยิงมันเยอะต้องกูไปแหละกูไม่อยู่แหละ ไปแล้วอยู่ทำไมล่ะอยู่ก็ตายดิครับ นั่นไงครับฮอเราอยู่ตรงนั้น โอเควิ่ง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  คุณผู้ชมว่าผมจะขึ้นฮอได้ไหมใครที่เคยเล่นเกม Battlefield แบบเนื้อเรื่องอย่า spoil อย่าโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มึงก็กัดไม่เลิกเลยโอ้ยกูดูซวยอะไรขนาดนั้น เฮ้ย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 โอ้โหให้กูตายกับโดนยิงกับโดนไฟพัดปั่นกูขอโดนยิงดีกว่า ไอ้เหี้ยนี่ก็ไล่ยิงไม่หยุดเลยโอ้ เกือบโดนแล้วไม่กู เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย กูจำได้ว่าไม่มีพวกมึงนี่ โอ้โหตอนตึกถล่มมึงก็จะมีอารมณ์มายิงกันอีกกูไปแล้วครับ โอ้โหอลังการด้วยโอ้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  โอ้ยเหี้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอาพี่ฮอไปไหนแล้วพี่ฮอไฟไหม้ เอาพี่ฮอเอาพี่ฮอเอาพี่ฮอตกไปแล้ว พี่ฮอตายไปแล้ว แล้วเราล่ะกูตายต่อแน่นไง ยังไง ตายไหม ตายหรือเปล่า คงไม่ตายว่ะโอ้เชี่ย โอ้ ยังไง
You okay, man?
กูโอเคไหมโอ้โหถามว่ากูโอเคไหม กูตกตึกขนาดนั้นแขนขาหักแขนไม่ขาดกูก็โอเคแล้วมั้งพี่มีลมยังจะมีอารมณ์มาถามอีก กูก็อยากเห็นสภาพกูเหมือนกันว่ากูจะเป็นยังไงตกตึกขนาดนั้นน่ะเป็นยังไง เป็นยังไง
Oh, man.
โอ้โหเหี้ยมีแต่ฝุ่นมึงไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยแต่ไอ้เหี้ยนี่โดนหินทับขา
Fine. You're gonna be okay, man.
โอ้โหพระเอกเราแม่งซุปเปอร์แมนเลยว่ะ
We're gonna get you out. Yeah, I know, I know.
ตัวเอกเราเนี่ยไม่ซุปเปอร์แมนถึงไม่เห็นหน้าไม่เคยพูด มึงไม่ซุปเปอร์แมนว่ะคนเหี้ยอะไรตกตึกมาสูงขนาดนั้นมึงไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย เอาพี่มืด พี่มืดไปปล้นรถเขาตรงนั้น เอาไม่ได้ปล้นว่ะ ขอยืมรถกูว่ารถมึงไม่ได้คืนแน่ว่ะ เอา
Before Staff Sergeant.
มึงเรียกแล้วว่ะ ยังไง อะไรให้กดสี่เหลี่ยม อะไรวะ
Stuck in a trap, chew off its own leg to survive.
เฮ้ย เอาจริงดิเพื่อน
Come on!
บอกให้กูตัดขามึงไงนะโอเคกูไม่ลังเลฮะ เดี๋ยวมึงไม่ได้เอาด้านโคนตัดนะเลเกอร์ ถ้าขาดเลยเอาขาดด้วยโอ้โหเกมนี่แหกกฎฟิสิกส์ ไม่ใช้ด้านคมขัดตัด
You're the combat lifesaver, man. You should know this, Pat.
ได้ ไงโอเคก็ออกมาแล้วไปต่อดีกว่าอุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงยังอยู่อีกเหรอ
Incoming!
โอ้โหโอ้โหไม่อยู่แหละ
Let's go!
ใครอยากอยู่มึงอยู่เลย โอ้โหหัวหน้าเรากลายเป็นคนขากระเปียกแล้ว
Hey, these Azerbaijanis are all right, huh?
ยังไง ยังไงให้กูทำอะไร
Come on, in.
โอ้ให้กูเป็นคนขับเหรอ
You're gonna be okay.
โอ้ขึ้นเลยครับเดี๋ยวผมแท็กซี่จะพาคุณไปทุกที่เองแท็กซี่
Be okay.
แค่ทหารขับแท็กซี่เป็นด้วยเหรอวะ ฝ่าทะลุไฟ
Fortress, this is Tombstone.
ไปละ
Our evac is gone. Need another way out. Do you copy?
โอ้โหออกมาแล้ว เมื่อกี้ไม่ขึ้นหอไม่ทันจริงเว้ย cutscene แม่งอลังการอยู่นะสำหรับเกมเก่าอ่ะ
Copy,
ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆกันอยู่นะครับเพราะว่านี่เป็นมันก็เป็นคลิปแรกของช่องผมเหมือนกันครับที่ผมเนี่ยเริ่มเอาเสียงตัวเองเข้า ท่านผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหนว่าทำไมหลังๆมาเนี่ยทำไมคลิปก่อนหน้ามาที่ผมไม่ได้เอา เสียงตัวเองเข้าเนี่ยก็เพราะว่าผมยังไม่มีไมค์นะครับตอนนี้ผมได้ไมค์มาแล้วนะเป็นไมค์ถูกๆกากๆตัวนึงนี่แหละ แบบว่าได้ตัวถูกตัวถูกๆมาก็ดีแล้วแหละลิ้นอาจจะพันกันหน่อยนะ อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงยังไม่ปล่อยกูอีกเลยโอ้ยตามกับฮะ เอาท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม พอทะลุหินไปเลยไม่ใช่ทะลุจุ่มเข้าไปในหินเลย ไอ้เหี้ย
Where the fuck is it?
มึงเป็นฮอหรือมึงเป็นแอนท์แมนวะ
Didn't see where the heck it went.
โอ้โหพายุ กูว่ารอดแล้วมั้ง มันคงไม่อู้หูยรอดก็เหี้ยนะสัตว์ อือหือระเบิดตรงหน้ากูเลย
Step on it,
บ่อน้ำมันมาทำไมตรงนี้โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่โอ้โหไม่โดนไม่โดนคนยิงเป็น stormtrooper ยิงไม่โดนสักนัดเลยโอ้ยโอ้พักยิงครับ โอ้โห เอาปืนมาโอ้โหมาตะฟักได้ดั่งใจ คำนี้แหละ ครับมึงไปเลยมึงอุ้ยเหี้ย เกือบตายโอ้โดนด้วยยิงโดนด้วยโอเครอดแล้วโอ้ยเหี้ยตกตรงหน้ากูเนี่ยนะอุ้ย รอดไหม จุ่มลงไปแล้ว ยังไง สรุปคือยังไง อ๋อเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไง13 นาทีที่กูเพิ่งพูดไปเมื่อต้นเกมนี้แต่ดันลืมไปแล้ว เดี๋ยว
The Russians would be
ไม่นะ หัวหน้าเราไม่รอด
That confirms the report
ไม่รอดซะงั้นเหรอ
asset in China.
ยิงกระจกออกมาแล้วไง
Sergeant Dunn was killed for something we already know.
อ้าว เดี๋ยวมึงบอกให้กูยิงกระจกเพื่อให้คนอื่นออกมาแต่คนอื่นนั้นเปิดประตูออกและยิงเพื่อ
That we had to lock down Suez is delicate enough.
ยิงเพื่อ โอ้
One wrong move, we're talking war.
โคตรเหี้ยเลย ว่ะ แล้วบอก ให้กูยิงเพื่อ
You have your orders, Captain. Aye, aye.
โอ้จะขึ้นไปทันไหมนี่
Steaming towards the east coast of China.
คือผมไม่ได้เล่นเนี่ยนะเป็น cutscene นะ โอเคจบไปแล้ว ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับกับเกม Battlefield 4 โหมดเนื้อเรื่อง EP ที่ 1 นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ขอบอกเลยว่าแม่งมันจริงนะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กดไลค์ไม่ได้ทำให้ผมได้เงินเพิ่มนะ แค่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็แค่นั้นแหละ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยล่ะ